สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวรรณคดีกันนะคะ เรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารนะคะ ซึ่งเนื้อหาของโคลงภาพพระราชพงศาวดารในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยมีสองตอนด้วยกันนะคะ ตอนแรกคือตอนอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ตอนแรกนะคะ คือตอนพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ และตอนที่สองคือตอน พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะคะ ทั้งสองภาพนี้นะคะก็จะปรากฏอยู่ที่หนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเปิดตามคุณครูไปได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนตอนแรกกันก่อนนะคะ ตอนแรกคือตอนพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ ประเด็นที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนพระสุริโยไทยขาดคอช้างเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อ่ะ พระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ ก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับความกตัญญู ความกล้าหาญ ความเสียสละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความกตัญญูเนี่ยกตัญญูอย่างไร ความกล้าหาญกล้าหาญอย่างไร และความเสียสละเสียสละอย่างไรนะคะ เราไปดูประเด็นแรกกันก่อนนะคะ ความกตัญญูนะคะ ความกตัญญูเนี่ยเราจะเห็นได้จากบทประพันธ์นี้เลยนะคะ นงคานองค์เอกแก้วกษัตรี มารมนัสกตเวทียิ่งล้ำ เกรงพระราชสามี มรายพระชนเฮย ขับขเชนเข็นค้ำ สะอึกสู้ ดัสกร บทประพันธ์นี้นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนอยู่ในหน้าที่เจ็ดนะคะ เราจะเห็นถึงความกตัญญูที่ผู้หญิงเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีต่อสามีของตนเองนะคะ ผู้หญิงในที่นี้นะคะก็คือพระสุริโยไทยค่ะ พระสุริโยไทยนะคะ ซึ่งมีความกตัญญูกตเวทีต่อ พระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นสามีของพระองค์นะคะ ทีนี้เรามาดูประเด็นถัดมาคือความกล้าหาญ กล้าหาญนะคะ ความกล้าหาญเนี่ยจะเห็นได้จากบทประพันธ์นี้เลยนะคะ บังออนอัคเรศผู้พิสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัย เช่นอุปราชแฮ ทะเลิงคชาธานขว้าง ควบเข้าขบวนไข่นะคะ อันนี้บทประพันธ์นี้นะคะก็จะอยู่ในหน้าที่แปดนะคะ ซึ่งเราจะเห็นถึงความกล้าหาญของพระสุริโยไทยเนี่ยที่มีความกล้าหาญที่จะ ออกรบออกไปทำการยุทธหัตถีกับขบวน นักรบด้วยนะคะ ซึ่ง พระสุริโยไทยเนี่ยก็ได้แต่งกายนะคะเหมือนกับ ทหารพลทหารที่ไปออกรบนะคะ ก็ ขี่ช้างเข้าไปกับขบวนยุทธหัตถีขบวน สงครามด้วยนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของพระสุริโยไทยนั่นเองนะคะ ประเด็นสุดท้ายคือความเอ่อความเสียสละนะคะ นักเรียนขออภัยนะคะ คือความเสียสละนะคะ ความเสียสละเนี่ยจะเห็นได้จากบทประพันธ์นี้เลยนะคะ ขุนมอญร่อนงาวฟาด ฉาดฉะ ขาดแล่งตราบอุระ รุบดิ้น โอรส รีบกันพระศพสู่นครแฮ สูญชีพไปสูญสิ้น พจน์ผู้สรรเสริญ บทประพันธ์นี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่แปดนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงความเสียสละที่พระสุริโยไทยเนี่ยนะคะ ก็มีความเสียสละ พระชนชีพ เพื่อที่จะปกป้องพระสวามีก็คือ พระสุริโยไทยเนี่ย เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องพระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นสามีของพระองค์และเสียสละเพื่อ และเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองเอาไว้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ เนื้อหาเกี่ยวกับ ตอนพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ เรียนกันจบแล้วนะคะ เกี่ยวกับ คุณค่าด้านเนื้อหาตอนพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปนะคะครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องที่เราได้เรียนกันในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ